สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูนุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูนุ่นจะพาเด็กๆมาทบทวนหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันอ่ะ ครูนุ่นจะพาเด็กๆมาทบทวน สัปดาห์นะคะอ่ะเด็กๆพูดพร้อมกันกับครูนุ่นนะคะหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันค่ะ อ่า หนึ่งวันอาทิตย์สีแดง สองวันจันทร์สีเหลือง สามวันอังคารสีชมพู สี่วันพุธสีเขียว ห้าวันพฤหัสสีส้ม หกวันศุกร์สีฟ้า เจ็ดวันเสาร์สีม่วง อ่ะเด็กๆคะอย่าลืมไปหัดท่องที่บ้านนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆวันนี้นะคะ เด็กๆมาพบกับคุณครูน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูน้อยจะพาเด็กๆมาทำใบงานของเรานะคะ ใบงานวันนี้มีสองใบนะคะ คือหน่วยประชาคมอาเซียนนะคะ วันนี้คุณครูน้อยจะพาเด็กๆมาระบายสีนะคะ สีชุดประจำชาติของประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะนั่นก็คือประเทศกัมพูชาและประเทศพม่านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไประบายสีกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆค่ะเรามาระบายสีของชุดประจำชาติประเทศกัมพูชากันเลยนะคะ คุณน้อยจะเริ่มระบายสีที่เสื้อของเขานะคะ เด็กๆสามารถเลือกสีตามใจชอบตัวเองได้เลยนะคะ ว่าเด็กๆชอบสีไหนเด็กๆก็ระบายลงได้เลยนะคะ เราก็ค่อยๆระบายและเราจะไม่ระบายออกนอกเส้นนะคะ เพื่อความอะไรคะ ความสวยงามนั่นเองนะคะ ค่ะเด็กๆใบงานต่อไปนะคะ เป็นระบายชุดประจำชาติของพม่านั่นเองนะคะ เราก็จะใช้สี เขียวนะคะ เป็นเขียวอ่อนๆนะคะ คุณน้อยจะเลือกระบายที่เสื้อก่อนนะคะ เด็กๆ ค่อยๆระบายไปนะคะ เด็กๆเสื้อของผู้หญิงนะคะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนสีกันนะคะอ่าเสื้อข้างในครูน้อยจะเลือกเป็นสีส้มนะคะเด็กๆ เราจะไม่ใช้สีเดียวนะคะเด็กๆเราจะ สลับสีไปเรื่อยๆนะคะเพื่อความสวยงามนั่นเองนะคะเด็กๆค่ะต่อมาผ้าถุงผู้หญิงใส่ผ้าถุงนะคะครูน้อยจะระบายเป็นสีฟ้านะคะ เด็กๆคะครูน้อยได้ระบายสีเสร็จแล้วนะคะค่ะเด็กๆอย่าลืมระบายสีแล้วก็ส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ให้เพื่อนๆและคุณครูได้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้ครูน้อยไปแล้วค่ะบ๊ายบาย